เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ต่าย สายหรี่นะครับ เช่นเคยเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆ แดดบดแล้วครับ เรากลับมาเจอกันกับรายการเพชรในตมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เราคงจะได้ฟังเสียงจากเพชรเม็ดแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาฟังน้ำเสียงจากเพชรเม็ดที่ 2 นะครับ ในบทเพลงที่มีชื่อว่า ดาวเรืองดาวโรยนะครับ เชิญสดับรับฟัง
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟื่องเลื่องลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเออเงย ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดผ่องแพรวพราว คำเยินยอเออออกันเกลียวกราว เออเออเงยเงยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม้ข้าเขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือน้ำแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนอ้ายหนุ่มสาวมา เอิงเอิงเอิงเอยเรียกอีมาดาวโรย นางดาวเรืองโดนอ้ายหนุ่มสาวมา เออเอิงเอิงเอยเรียกอีมาดาวโรย